วันนี้พี่รู้สึกแปลกๆอ่ะ เหมือน ตามันกระตุกกระตุกตลอดเลยอ่ะ
เป็นลางปะพี่ วันนี้หยุดส่งของสักวันไหม
งมงายเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เออเดี๋ยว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 พี่มากับหนูแป๊บหนึ่งมาสมัครประกันอุบัติเหตุเลย
ฮะพี่ไปส่งของแค่ตรงนี้นะต้องทำประกันอุบัติเหตุเลยเหรอตั้งหลายหมื่นไม่ไหวหรอก
สิบบาทพี่มีแค่สิบบาทเนี่ยก็สมัครประกันอุบัติเหตุได้แล้ว
เพียง สิบ บาทก็สมัครประกันอุบัติเหตุของทิพยประกันภัยได้แล้ว คุ้มครองนาน เจ็ด วัน หากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จะได้เงินประกันสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท หากต้องนอนโรงพยาบาล จะได้รับเงินชดเชยวันละ สองร้อย บาท สมัครง่ายๆ ได้ที่ตู้เติมสบาย พลัส นะ
เอส เอ็ม เอส ยืนยันแล้ว แป๊บเดียวเองอะพี่ไปได้แล้วเนาะ
จ้า
คิ้วพี่เลิกกระตุกแล้วแต่เจ็บตัวแทน
ดีนะเนี่ยที่สมัครประกันไว้ก่อน ไม่งั้นน่ะหนักกว่านี้แน่
ศึกษาข้อมูลประกันอุบัติเหตุเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เติมสบาย พลัส ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สบายแม็กซี่ ดอท คอม